อันนี้คือดักแด้ ดักแด้หนอนแมงวันลายนะครับ หลังจากนี้ก็ใช้เวลาประมาณไม่เกินห้าวันก็ เขาก็จะออกเป็นตัวครับตัวบินแมลงบินครับ แล้วเราก็ ถึงขั้นตอนนี้ไม่ต้องให้อาหารครับวางไว้เฉยๆครับ ดักแด้ไปวางในโรงบินได้เลยไม่ให้ ไม่ให้โดนน้ำนะครับ นะฮะ ผมแบ่งบางๆเป็นสองกระมัง เป็นสองกระมัง เล็กๆมันจะได้ไม่แออัดกันนะครับ ฮะนี่คือดักแด้ที่ตัวที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ตัวที่สมบูรณ์ที่สุดมันก็จะเป็นตัวนะครับออกมาเป็นตัวแมลงวันลายแล้วก็ แล้วก็ถึงจะออกไข่นะครับถึงจะออกไข่ให้ให้เรานะครับเราต้อง เอาไปให้มันออกตัวในโรงบินนะครับเดี๋ยวมันออกตัวตรงนี้ มันก็จะบินหนีไปตามธรรมชาติหมดเราต้องทำโรงบิน ซึ่งโรงบินผมทำแล้วนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผม ผมยังไม่เอาไปนะครับเพราะวันนี้มีฝนตก ฟ้าร้อง ดักแด้นี่ห้ามโดนน้ำเด็ดขาดครับ โดนน้ำไม่ได้นะครับ ต้องให้กินอาหารอย่างสมบูรณ์นะครับมันถึงจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดกินไม่พอไม่เพียงพอมันจะไม่ ไม่สมบูรณ์ไม่สามารถออกดักแด้เพาะฟักเป็นตัวแน่นอน อาหารที่ดีอาหารชั้นเลิศก็เหมือนกับคนเราอะฮะกิน ผักผลไม้ได้แค่วิตามิน กินโปรตีนได้ไปเสริมสร้างร่างกายให้ใหญ่ขึ้น นะครับ เหมือนกันไอ้กะละมังนี้นะครับ เอาดูใกล้ๆเลยนะ ขอโทษด้วยนะครับใครที่กำลังทานข้าวทานอาหาร เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่เอาไปไว้ในโรงบินนะครับเดี๋ยวเอาไว้ในครัวหลังบ้านก่อน นะปิดไม่ให้แมงวันโจมตีแมงวันบ้านโจมตีไม่ได้นะครับมันไปวางไข่ เดี๋ยวมันก็จะ หนอนออกมาครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูโรงบินคร่าวๆก่อนนะครับ ในขณะที่รีวิวตัวนี้ฝนกำลังจะตกนะครับ ตกในป่า เอ่อในขณะที่ดักแด้ผม ใกล้จะฟักนะครับผมก็ทำโรงบินเสร็จพอดีนะครับเนี่ยมาดูโรงบินโรงบินผมทำใหญ่มากเกินไปเพราะว่า พื้นที่ตรงนี้มันได้พอดีกันเลยเอาใหญ่ๆเนี่ยจะได้ทำงานง่ายครับ เนี่ยฮะ ผมทำมีเหล็กอยู่แล้วเอามาทำเล้าไก่แล้วมันเหลือ สามเมตรคูณหกเมตรนะครับใช้อิฐบล็อกวางเป็นแนวข้างล่างครับ แล้วก็เทพื้น เทพื้นบางๆสุดครับไม่ได้ใส่เหล็กอะไรเทพื้นแค่แบบไม่ติดดินไม่ดินไม่ติดเท้านะฮะ แล้วก็จะมีต้นผักหวานป่า เพราะว่าในสวนผมนะผักหวานป่าประมาณห้าร้อยกว่าต้นอยู่ในนี้ผมก็เลยให้มันคร่อมต้นผักหวานป่าอยู่เลยสี่ต้นเพื่อที่จะให้เวลา เอ่อแมลงมันฟักไปแล้วอ่ะ มันจะมีที่เกาะนะครับเกาะอยู่ในนี้เลยแล้วกันนะพาเข้าไปดูข้างใน ผมทำง่ายๆครับครอบข้างบน อุ้ย โทษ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 ครอบข้างบน ด้วยมุ้งเขียวนะฮะมุ้งเขียวข้างบนมุ้งเขียวแล้วข้างๆก็เป็นมุ้งขาว ฮะทำง่ายๆครับใช้ cable tie รัดครับไม่ได้เย็บอะไร cable tie รัดแล้วข้างล่างนะครับข้างล่างก็คือ ข้างล่างก็คือใช้เหล็กเส้นนะฮะผมใช้เหล็กเส้นเหล็กสองหุนเล็กๆนะฮะแล้วก็ม้วนม้วนม้วนแล้วก็ รัดด้วย cable tie มันจะถ่วงน้ำหนักผมไม่ได้เย็บติดอะไรเลยนะครับ ผมแค่ ตอกหลัก ตอกหลักเพื่อที่จะไม่ให้ ไม่ให้เหล็กมันมันเด้งออกมันดึงออกอย่างนี้ครับก็อยู่อย่างนี้อยู่ได้นะครับ เหล็กเส้นสองหุนนะครับม้วนๆแล้วก็รัดด้วย cable tie เนี่ยอันนี้คือด้านนอกนะครับ มันก็สามารถยืดหยุ่นได้รับแรงลมได้ นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างใน ก็ทำประตูฝั่งนี้นะครับ นี่ฮะเดินเร็วๆหน่อยคลิปมันจะยาวเกินไป เนี่ยครับเข้ามาแล้วก็ มันจะมิดชิดหมดเลยนะครับเพราะว่า เนี่ยฮะทำตีทะแยงอย่างนี้แล้วก็ผม ตรงกลางผมกันสแลนไอ้กันมุ้งตกท้องช้างผมก็ใส่ลวด ลวดขึงกลางนะครับลวดขึงกลางเข้าไป ขึงกลางเข้าไปใครจะมีเหล็กเยอะเหล็กมากก็ก็ดีครับ ทำเยอะๆดีมันจะได้ช่วย ไม่กระพือนะฮะ ก็คือมุ้งไม่ให้แมลงวันมันบินออกไปได้แค่นั้นเอง หลักการง่ายๆก็คือนั่นเอง ส่วน ถ้าไม่มีต้นไม้อยู่อย่างนี้ก็เอากระถาง อะไรก็ได้แต่เห็นเขาทำง่ายๆก็คือเอาใบตอง ใบตองมาผูก ห้อยไว้ห้อยไว้ห้อยไว้จนมันแห้งแห้งมันก็เกาะอยู่มันก็ยังเกาะอยู่แล้วก็แค่ทำความชื้นให้มันได้ก็พอ มันก็ยังเกาะอยู่นะครับแต่ตอนนี้ฝนจะตกดักแด้เราห้ามโดนน้ำเด็ดขาด แล้วก็พรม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 ไป พอมันเป็นตัวแล้วก็เดี๋ยวจะทำวิธีวางไข่ให้มันเดี๋ยวจะทำคลิปอีกให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เรื่องราวเรื่องเล่าของโรงบิน แมลงวันลายกับดักแด้นะครับจะเป็นตัวแล้วครับ สนุกสนานการเกษตรกับพ่อเตนะครับ จบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ